แบบนั้น เวลาเราให้อะไรสักอย่างหนึ่งเราจะได้รับว่าคำชมเชยก็คือยะซากัลลอฮ์ นั่นก็ถือว่าเป็นสุนนะแต่ถ้าหากว่าเราให้อะไรไปแล้วคนหนึ่งก็ไม่ขอบคุณเราไม่ได้กล่าวคำว่ายะซากัลลอฮ์ด้วยซ้ำไปเราจะทำอย่างไร ก็ให้เราคิดในมุมมองว่าเขาอาจจะเรียนเรียนไม่ถึงเขาอาจจะยังไม่เข้าใจในหลักการของศาสนานี่แหละเป็นหนทางของเราว่าถ้าเขาเป็นเด็กเราก็สอนเขาไปเลยว่าถ้ามีผู้ใหญ่ให้ของนะเรากล่าวคำว่ายะซากัลลอฮ์ ในมุมที่ไม่ดีนะท่านพี่น้องครับที่เขาบอกว่ามันทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีทั้งดีและไม่ดีมันจะมีทั้งวิกฤตและมีทั้งโอกาส เราอย่าไปมองวิกฤตเป็นการซ้ำเติม แต่เวลาเรามีโอกาสเราไม่ฉวยโอกาสตรงนั้นเนี่ยมันยังเป็นข้อเสียหายสำหรับพวกเราเหมือนกัน ดังนั้นเราต้องเตือนตัวเราเองว่า เราจะเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าที่ยังหลงกับคำชมเชยหลงกับคำสรรเสริญเยินยอ แล้วก็อีกคนหนึ่งหรือพี่น้องของเราอีกบางคน หรือมนุษย์ทั่วๆไปอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านพี่น้องครับ ยังมีบางประเภทหรือบางกลุ่มที่ยังหลงหรือยึดติดอยู่กับวัตถุนิยม แล้วเขายังเป็นบุคคลที่หัวใจของเขาเนี่ยท่านพี่น้องครับยังพะวงอยู่กับสิ่งอื่น สิ่งที่เป็นวัตถุสิ่งที่เป็นความสวยงามสิ่งที่เป็น ความต้องการของเขาเขายังทำงานวันนี้ได้เท่านี้เดือนนี้ฉันต้องได้เท่านี้แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าอัลลอฮ์จะเอาเขากลับวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ เขาลืมไปแล้วว่าความเป็นความตายนั้นไม่ได้มาจากเรา ในละหมาดเราก็กล่าวอยู่แล้วท่านพี่น้องอินนัศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ไม่ว่าจะการละหมาดของเราการเชื่อสัตย์ของเราท่านพี่น้องความเป็นความตายของเราเนี่ยลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์เราก็อ่านอยู่ในละหมาดอยู่ แต่เราท่องกันแบบนกขุนทองนกแก้วท่านพี่น้องเวลาเราไปสอนนกแก้วให้มันพูดอัสสลามุอะลัยกุม นกแก้วบางบ้านพูดได้อัสสลามุอะลัยกุมผมลงไปทางใต้ท่านพี่น้องผมไปเจอนกขุนทองมันพูดอัสสลามุอะลัยกุมสลามัต เนี่ยมันเป็นนกมันก็พูดได้เหมือนเราแต่เราไม่ใช่นก ฉะนั้นเวลาเราจะทำอามัลอิบาดะห์ใดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าที่นบีมุฮัมมัดทำเป็นแบบอย่างเนี่ยขอร้องกับท่านพี่น้องครับ ลองดูความหมายมันแต่ละ ประโยคที่เรากล่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งอายะห์กุรอานเนี่ย ในซูเราะห์ฟาติฮะห์ในละหมาดเนี่ยท่านพี่น้องครับง่ายๆเนี่ยเรากล่าวอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน เราอาจจะบอกว่ายังไม่โดนใจเท่าไหร่บรรดาการสรรเสริญการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์อัลเราะห์มานอัรเราะฮีมมาลิกิยอมิดดีน ถ้าคนที่กลัวอัลลอฮ์เพียงแต่อ่านคำว่ามาลิกิยอมิดดีนเราร้องไห้แล้ว ถ้าเราเป็นคนที่เคยโกงคนอื่นเราเป็นคนที่ไม่เคยมีความยุติธรรมแต่อัลลอฮ์มาลิกิยอมิดดีนนะท่านพี่น้องอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ทรงยุติธรรมอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงที่เด็ดขาดในวันที่มีการตอบแทนอัลลอฮ์ไม่มีลูกไม่มีหลานอัลลอฮ์ไม่มีคำว่ามีการยัดเงิน นั่นคืออัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของพวกเราแต่ในทุกวันนี้เราจะเห็นว่าคนที่มีพรรคพวกคนที่มีเพื่อนมากคนที่มีเงินมากถึงแม้ว่าผิดเขากลายเป็นถูกได้วัลยาซุบิลละ ถ้าเราเป็นคนเช่นนั้นถ้าเราอ่านมาลิกิยามิดดีนเรารู้ความหมายในท่านพี่น้อง เราก็จะร้องไห้แล้ว อียากะนะอูดุวะอียากะนัสตะอีนเราบอกว่าอัลลอฮ์เท่านั้นที่เราจะอิบาดะห์วะอียากะนัสตะอีนอัลลอฮ์เท่านั้นแหละที่เราจะขอความช่วยเหลือแต่ถามว่าทุกวันนี้เวลาลูกเราจะเข้าทำงานเราไปขอใคร เวลาภรรยาของเราท่านพี่น้องไม่สบายเราไปวิงวอนใครหมอนะเราไปหาได้แต่เราเคยยกมือขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าหรือไม่ ลูกของเราที่เกิดมานะท่านพี่น้องครับเราไม่รู้ว่าชีวิตของเขาหลังจากเขาโตขึ้นไปจะเป็นอย่างไรเคยยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าหรือไม่ ลูกของเราจะเข้าเรียนหนังสือลูกของเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะพี่น้องยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านั่นคือคนที่มีตักวาคนที่ไม่ได้หันเหออกห่างไกลจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า อัลลอฮ์จึงเตือนพวกเราว่าท่านพี่น้องครับวะลาตะกูนูกัลลซีนะนะซุลลอฮะ ฟะอันซาฮุมอันฟุซะฮุมอูลาอิกะฮุมุลฟาซิกูน พวกท่านทั้งหลายเนี่ยอย่าเป็นเหมือนกับบุคคลที่ลืมพวกเขาเหล่านั้นน่ะเคยลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า อัลลอฮ์ทรงกล่าวฟะอันซาฮุม อัลลอฮ์ก็ทำให้พวกเขานั้นลืมตัวของพวกเขาเองท่านพี่น้องครับ การที่เราลืมตัวเราการที่เราลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเนี่ยไม่ได้หมายความเราลืมอัลลอฮ์และอัลลอฮ์จะลืมเราแต่อัลลอฮ์ทรงบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ลืมตัวเราเอง ผมชื่อนายมิตรดาราฉายหรืออับดุลฮามิดดาราฉายเนี่ยท่านพี่น้อง ผมก็ต้องนึกอยู่ตลอดว่าผมเป็นลูกของใคร ย่อผมชื่อ ครูอิดริสดาราฉาย พี่น้องของผมมีสิบหกคน ผมมีภรรยาผมมีลูกห้าคนผมมีภรรยาหนึ่งคนเราก็ต้องบอกเราเตือนตัวเราเองอยู่เสมอว่าเราเป็นครูเราเป็นผู้ที่ถ่ายทอดเราเป็นคนที่ทำงานเรียนจบกลับมาแล้วเราก็จะต้องทำงานเพื่อถ่ายทอดในเรื่องของงานศาสนา เสร็จแล้วเราก็ต้องคิดต่อไปว่าย่อเรามาอย่างไร แล้วก็ปู่ย่าตายายเรามาอย่างไรเราใช้ชีวิตอยู่อย่างไรแล้วทุกวันนี้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรเราต้องชุกรขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้ายามที่เราเป็นลูกเราอยู่กับพ่อแม่พี่น้องของเราเยอะเราอยู่อย่างไร เราก็ต้องสบัดอดทนแต่เวลาทุกวันนี้เราอยู่อย่างมีความสุขอัลฮัมดุลิลลาห์ท่านพี่น้องเราก็ต้องมองว่าเรานั้นเคยสุขกว่าในอดีตถ้าในอดีตเราก็ต้องมองว่าคนที่เขาลำบากกว่าเราอีกเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นนี่คือการที่เราไม่ลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเราจะลำบากอย่างไรเราก็ชุกรขอบคุณอัลลอฮ์เราจะมีความสุขอย่างไรเราก็อัลฮัมดุลิลลาห์ไม่ลืมอัลลอฮ์ แต่เราต้องถามตัวเองอยู่ตลอดว่าเราเนี่ยท่านพี่น้องครับอัลลอฮ์ให้เกิดมาทำอะไร อัลลอฮ์ให้เรามาแสดงบทบาท อัลลอฮ์ให้เรามาทำหน้าที่ของการเป็นมนุษย์เราเป็นผู้ชายต้องเล่นบทบาทของคนคนที่เป็นผู้ชายเราแต่งงานเราต้องเล่นบทบาทของคนที่เป็นสามี คนที่เป็นสุภาพสตรีก็ต้องเล่นบทบาทของคนที่เป็นลูกสาวคนที่แต่งงานผู้หญิงคนใดก็ตามที่ไปแต่งงานยอมรับเขาเป็นสามีคุณก็ต้องเล่นบทบาทของคนของการเป็นภรรยา ดังนั้นถ้าชีวิตของเราเราสามารถที่จะเตือนเราสามารถที่จะทบทวนเราสามารถที่จะนำคำสอนของอิสลามโดยเฉพาะแบบอย่างจากสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาใช้เนี่ยสังคมจะไม่ทะเลาะกันและไม่วุ่นวายด้วย ผมพูดในแค่ครอบครัวนะท่านพี่น้องนะที่บอกว่าไม่ทะเลาะกันไม่วุ่นวายเพราะอะไรทุกวันนี้เนี่ยคนที่เป็นพ่อไม่รู้จักบทบาทตัวเอง คนที่เป็นสามีไม่รู้จักบทบาทของตนเองคนที่เป็นภรรยาเล่นบทบาทหน้าที่เกินบทบาทของภรรยา ดังนั้นเราลองไปดูแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านพี่น้องครับ บทบาทของภรรยาจะต้องอยู่แค่ไหนบทบาทของคนที่เป็นสามีจะต้องอยู่แค่ไหนชีวิตมันก็จะมีความสุข ถ้าเราไม่ลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านะท่านพี่น้องนะ ให้เรารู้จักว่าคนเป็นพ่อคนเป็นแม่คนเป็นสามีคนเป็นภรรยาคนเป็นลูกเราเป็นคนที่เรียนหนังสือมาเราจะต้องทำงานศาสนา แล้วเราก็บอกครอบครัวของเราว่างานศาสนานั้นเป็นหน้าที่เป็นวาญิบสำหรับเรา ในการที่เราจะสอนหนังสือในการที่เราจะถ่ายทอดวิชาความรู้นั่นเป็นหน้าที่ของเรา คนที่เป็นบ้านคนที่เป็นคนในครอบครัวของเราเราก็ต้องบอกลูกหลานว่าแล้วเราจะมีวันที่เป็นวันของครอบครัวเราจะมีการกำหนดอย่างไรกับคนในครอบครัว เนี่ยคือชีวิตที่บอกว่าเราเริ่มคุยกันเองกันเราเริ่มคุยกันเองกันก่อนท่านพี่น้องครับในบ้าน และหลังจากนั้นก็คือ ชีวิตของเราในท่านพี่น้อง เราไม่ได้ดำเนินตามแบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์เราไม่ได้ฟังคำสอนจากอัลอิสลามแต่เราไปฟังคำสอนของคนที่คอยที่จะเขาเรียกว่าจับผิดพวกเราหรือจับผิดคนที่อยู่ในสังคมเดียวกันหรือเปล่า ดังนั้นคือสิ่งที่บ่งบอกว่าเรามีตักวามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเนี่ยเราไม่ลืมเราต้องไม่ลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ดังนั้นการลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าผลลัพธ์ของมันหรือบั้นปลายของมันเนี่ยหรือชีวิตของมันเนี่ยท่านพี่น้องครับมันจะต้องพบกับคำว่าฮาลาก คือความพินาศหรือความเสียหาย เราไปดูได้ในตัวอย่างในประวัติศาสตร์ที่ ประวัติศาสตร์ของนบีนูฮ์และอุมมะห์ของท่านเนี่ยท่านพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงกล่าวว่าฟะอักรกนาฮุมฟิลยัมมิบิอันนะฮุมกัซซะบูบิอายาตินาวะกานูอันฮากอฟิลีน เราจะเห็นว่าในสมัยของนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ให้นบีนูฮ์เนี่ย ไปทำงาน ดะวะห์เรียกร้องเชิญชวน แล้วเสร็จแล้วอุมมะห์ของท่านก็เป็นบุคคลที่ไม่เชื่อไม่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ แล้วเสร็จแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ลงโทษพวกเขาด้วยกับการให้จมน้ำในทะเลเนี่ยท่านพี่น้อง และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็บอกคนเหล่านี้แหละคนกลุ่มนี้แหละที่เป็นบุคคลที่หลงลืมเนี่ย นี่คือในยุคของนบี ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยท่านพี่น้องเราจะทำอย่างไรเราก็ต้องมาเตือนตัวเราเองว่าชีวิตของเราจะไม่เกิดการหลงลืมไม่หันเหไม่ออกห่างไกลจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็คือเราต้องมีการรำลึกถึงเนียมัตที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ให้มา เรามีรถยนต์เรามีรถจักรยานเราดีกว่าคนที่ไม่มีจักรยานเรามีมอเตอร์ไซค์ก็ดีกว่าคนมีจักรยานเรามีรถกระบะเก่าๆก็ดีกว่าคนมีรถมอเตอร์ไซค์เรามีรถเก๋งสักคันก็ดีกว่าคนไม่มีรถ เนี่ยคือความโปรดปรานที่เรานึกอยู่เสมอแล้วเราต้องขอบคุณอัลลอฮ์แล้วคิดว่าชีวิตของเราเราจะดำเนินในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ออกห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามและเราจะมีเจตนามีเนียดที่ดีในการที่จะทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงใช้โดยมีจิตใจที่อิคลาสมีความบริสุทธิ์ดังนั้นในวันนี้ท่านพี่น้องครับ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้ผมและพี่น้องนั้นจงเป็นบุคคลที่มีจิตใจยึดมั่นและผูกมั่นอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าอย่าหันเหและออกห่างไกลจากอัลลอฮ์เด็ดขาดวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องครับ เราได้ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์กันมา ในแต่ละวัน ในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเดือนในแต่ละปี วันวันหนึ่งท่านพี่น้องครับอย่างน้อยก็คือเราได้ทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นรุกล อิสลาม ในเรื่องของการละหมาด คนที่ทำการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนก็ถือว่าทำรุกล อีกข้อหนึ่ง คนที่มีทรัพย์ในการที่จะออกซะกาต ก็ถือว่าได้ทำรุกลข้อที่สามพี่น้องของเราที่มีทรัพย์พอที่จะไปทำ อิบาดะห์ที่เป็นรุกลอิสลามในข้อสุดท้ายก็คือการทำฮัจญ์ ฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยท่านพี่น้องครับในวันหนึ่งในสัปดาห์หนึ่งในเดือนหนึ่งในปีหนึ่งมันจะหมุนไป เวลามันจะหมุนไปเนี่ยท่านพี่น้องครับเวลามันครบรอบปีเนี่ย ถามว่าเรา มาตรวจสอบมาทบทวนตัวเราเองไหม อย่างน้อยในวันนี้เนี่ยท่านพี่น้องครับท่านพี่น้องที่ฟังผมหรือว่าได้ยินเสียงผมเนี่ยหรือชมตัวผมอยู่เนี่ยท่านพี่น้องภาพที่เห็นอยู่นี้เนี่ย เราลองมาคิดสั้นๆกันง่ายๆวันนี้ว่า วันนี้ ตอนนี้ที่เรากำลังอยู่บนที่นอนที่เรากำลังจะเข้านอนที่เรากำลังพร้อมที่จะสู่ สภาพของการที่จะเริ่มต้นของวันใหม่เนี่ย เราละหมาดห้าเวลาครบหรือยัง ถ้าท่านพี่น้องบอกวันนี้เราละหมาดครบลองคิดถอยหลังไป เมื่อวานเราละหมาดครบหรือยัง วันถัดไป สัปดาห์ถัดไป เดือนถัดไป ปีถัดไป ท่านพี่น้องครับเราไล่ไปอย่างนี้เป็นการตรวจสอบตัวเราเองว่าวันนี้เราละหมาดครบหรือยัง ปีนี้เราถือศีลอดครบหรือยังปีนี้เราใช้การถือศีลอดที่ขาดโดยเฉพาะสุภาพสตรีมุสลิมะเราใช้ครบหรือยัง รอมฎอนปีที่แล้วปีสองปีที่แล้วสามปีที่แล้วจนกระทั่งเราไล่ไปอายุสิบห้าของเราเนี่ยท่านพี่น้องครับ มันไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนดีวันนี้อายุห้าสิบอายุหกสิบแล้วก็ที่เราขาดละหมาดมาขาดบวชมามันจบกันนะท่านพี่น้องนะ เราต้องมีการฮาซิบูฮาซบูอัมฟุสกุมอักบาลันตุฮาซบู เราจะต้องมีการตรวจสอบตัวของเราเองก่อน ดังนั้นเมื่อเราตรวจอามันของเราที่เป็นอามันภายนอกแล้วนะท่านพี่น้อง ทั้งอามันทรัพย์สิน อามันที่เป็นสรีระบาดานียะกามาลียะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ต้องมาเช็คภายในของมัน เช็คในภายในของอามันอิบาดะห์ที่เราทำแต่ละอย่างเนี่ยท่านพี่น้อง เรามีอามันอิบาดะห์ที่เป็นอามันอิบาดะห์หลักก็คือที่กล่าวมาเมื่อกี้ ละหมาด ถือศีลอดซะกาตฮัจญ์ แต่มีอามันเสริมที่เป็นการไปเติมแต่งแล้วก็ไปทำให้ ภาคผลบุญของเราในตาชั่งความดีเนี่ยมันจะมากขึ้น เราอ่านกุรอานกันหรือยัง เรามีการทำซอดากอหรือยัง เรามีการฟีซาบีลิลลาห์หรือยัง เรามีการช่วยเหลือสังคมบ้างหรือยัง สิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านพี่น้องครับมันจะเป็นอามันที่จะไปเสริมอยู่ในบัญชีความดีของเรา เสร็จแล้วเมื่อเราได้มามีการตรวจสอบ มีการนั่งนับมีการดูเหมือนกับเอาอามันอิบาดะห์เนี่ยเป็นการค้าของเราเลยซึ่งเป็นการค้าที่ได้กำไรอย่างมาก พออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าถือว่าเป็นการค้าเหมือนกันแต่เป็นการค้าที่ไม่มีการขาดทุนเลยท่านพี่น้องท่านละหมาดท่านบวชท่านออกซะกาตเนี่ย แต่เสร็จแล้วที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าเราเช็คภายในของอามันแต่ละตัวหรือยัง เราละหมาดวันนี้อิชาเมื่อกี้ที่เราละหมาดเนี่ยท่านพี่น้องถ้าเราเป็นลูก ทำไมเราละหมาดก็ย่อบังคับพ่อบังคับปะบังคับ ดาดากากาบังคับทำไมละหมาดเดี๋ยวเขาดุเดี๋ยวเขาตี ถ้าละหมาดแบบนั้นนะท่านพี่น้อง เขาเรียกว่าได้แต่ละหมาดแต่ไม่ได้ตัวละหมาด ผมขออนุญาตนะท่านพี่น้องนะเหมือนกับเราที่เป็นพ่อแม่นะท่านพี่น้องเรามีลูกติดมาหรือเราไปรับลูกเขามาหรือขออนุญาตว่าเวลาเรากอดแฟนเราที่เขาไม่รักเราเนี่ยเราได้กอดแต่ตัว แต่เราไม่ได้กอดใจเขาใจเขาไม่ได้อยู่กับเรา วะลียาซุบิลลาห์นะท่านพี่น้องเหมือนกันอามันอิบาดะห์นี่ที่เราทำเนี่ยท่านพี่น้องครับเราละหมาดเราทำการถือศีลอดเราอ่านอัลกุรอานอ่านเพราะอะไรอ่านเพราะพ่อแม่สั่งอ่านเพราะคุณครูตีอ่านเพราะ อะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ลิ้นแล้วเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเนี่ยท่านต้องเช็ค ทำไมผมต้องพูดเช่นนี้ท่านพี่น้องครับ ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เล่ามาจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจะทำการตัดสิน หรืออัลลอฮฺจะลงโทษบุคคลที่กระทำสิ่งต่างๆในโลกดุนยาเนี่ย เมื่อวันกิยามะห์มาถึง ผมขออนุญาตสรุปนะครับว่าในหะดีษต้นนี้เนี่ยก็จึงมีการ เริ่มต้นโดยกับการที่จะตัดสินว่าคนกลุ่มแรกที่จะถูกตัดสิน กับความดีที่เขาได้ทำนะท่านพี่น้องไม่ต้องพูดคนดื่มสุรานะ ไม่ต้องพูดคนเล่นการพนันไม่ต้องพูดถึงคนที่ทำความชั่วในสิ่งที่เป็นฝ่าฝืนเนี่ยแต่มาพูดกันว่าคนที่ทำอามัลอิบาดะห์ที่เป็นความดีเนี่ย ที่ในสังคมบ้านเราเยือนยอที่ในสังคมบ้านเราบอกว่าคนนี้เป็นคนดีเพราะเขาเป็นคนอย่างนี้คนนี้เป็นคนดีเพราะเป็นคนอย่างนี้นะท่านพี่น้อง มาฟังหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนแรกเลยที่จะถูกมาแล้วก็ถูกสอบสวน ถูกลง จะลงโทษหรือไม่แต่เป็นการทดสอบว่าเขานั้นน่ะจะตอบอย่างไร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็จึงให้มีเสียงถามขึ้นไปว่ามาซาอามิลตะฟีมาอาลิมตะ กลุ่มแรกก็คือบุคคลที่อะไรครับ เป็นบุคคลที่อ่านอัลกุรอาน ท่านพี่น้องฟังให้ดีนะครับท่านพี่น้องฟังให้ดี คนกลุ่มแรกเป็นคนที่อ่านอัลกุรอาน เขาก็กล่าวว่าในหะดีษในหลายๆริวายะห์เนี่ยในในหลายรายงานของแต่ละ